ซอยแด
กบอู้อู้เห็ดทานครับ
เห็ดม่วงครับ
อ่าเฮ้ยของแท้ปะนี่ นี่คุณน่ะเห็ดแดงอ่ะเฮ้ย
อ่า
เฮ้ย เฮ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย เฮ้ย
ไอ้ระวังมืน
ระวังมือนลงกิ่งลงไปอีกอย่าว่าเถอะเว้ย
ไอ้ไอ้ระวังตีลังกาลง
เฮ้ยอย่าว่า
ไอ้ไอ้ระวังตีลังกาสองตลบ
อย่าว่า เฮ้ย สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ นี่คือรายการ
ครัวไทบ้านครับผม
อยากจะบอกเลยนะครับ หลังจากที่เขาได้ห่างหายจากเห็ดไปนาน
สิมาหาเก็บเห็ด
สิกลับมาสิกลับมาเขาลั่นวงการเห็ดอีกแล้ว
ลั่นลั่นวงการเออ
อ่าแต่ก่อนเป็นเห็ดหยังกะ
เมจิกรูม
เมจิกรู <laughs> เอามื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังอาจารย์อ่า
สิมาเก็บเห็ดครับ
อ่าอยู่ทางใดนี่อยู่ทางใด
อยู่ตอนนี้เราอยู่แถวบ้านโพ
บ้านโพตำบล
ตำบลโพ
อำเภอ
เมือง
จังหวัด
ศรีสะเกษ
อ่าคำขวัญจังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษแดนปราสาทขอมหอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จเขตดงรำดวน หลากล้วนวัฒนธรรมเลิศล้ำสามัคคี
อ่าปรบมือ
เอ้ ย
มึงว่ามึงสิเก็บได้บ่สามตาปานนั้นบ่
<laughs> กูเอามาสักสามตาเลยกูจะเอามาให้มันเต็มมือนี้
เออ เอา
เต็มกราบ
โอเค
เฮ็ดขี้คงขี้ข้วยเอาเบิด
เอานะครับผมเดี๋ยวไปลองเบิ่งนะครับเพราะว่าสองสามมือมันหันฝนตกทุกมือเห็ดนี่มันสิเกิดในช่วงแบบว่าฝนตกหลังฝนสิมันอากาศอบอ้าวแล้วพวกนี้มันเป็นเชื้อราเนาะมันก็สิเขาเอิ้นว่ามันเกิดการอบบ่มเพาะมันก็สิงอกออกมา
อ่า ออกมา
มาลองเบิ่งว่าสิพอได้ไปแกงบ่เอาหาเบิ่งกันนะนี่เด
นี่ดิเอ้้ยไม่ใช่
ดอกแรก
เห็ดเบื่อ
เห็ดเด็บ
เห็ดนี่อันนี้แม่น
หยิบมาเบิ่ง
นี่ของแท้นี่
เฮ้ยของจริง
นี่ครับ
อ่าแมนแมนแมนเพื่อน
มันสิมีห้อยกัด
เบิ่งง่ายๆนี่มีห้อยพวกแมงพวกหยังกัด
แมงกัดแมนครับ
แมงกินได้ คนกินได้
ใช่ใช่
แมงไม่ตายส่วนคน
ตาย นี่นี่นี่เท่านี้ล่ะ
กูว่ามันบ่ได้ยากนำหยังดอก
อย่างนั้นไหน
มันยากนำกับตามึง เข้าไปก็บ่ได้ ไปมันสิเห็นใส่
เฮ้ยนั่นดิ นั่นดอกแดงแดงดอกแดงแดง
เฮ้ยเห็ดแดง นี่
อืม
โอ้โหยอู้หน่อไม้ก็หลายว่ะ เก็บเห็ดแล้วก็ได้หน่อไม้พร้อมเป็นของแถมนี่ก็ work เด้เพื่อน
เออ
อ่ะพอได้แกงใส่หน่อไม้โอ้โหของจริงเลย ว้าว
มันหักมันหักประกอบ
เก็บละเอียดได้ไหมมือไปมือหนักเว้ย
เอามาประกอบ พวกขอ
แม่ง
พวกใคร
ห้อยเผาไหมพร้อม หลอกฟหลอกฟ้อยอย่างดีเลย นี่ไหมปาดขาดแต่หลอดตัวนี้
นี่
นี่ไหนขอดูหน่อย นี่ครับสองดอก เอาเนี่ยน้องใหม่ เอาน้ำอู้ข้างในผุนเกิดบักหลายเลย กูว่าเปลี่ยนบ่
เรียนยัง
จากหาเห็ดมาหาหน่อไม้บ่ อืมครับหน่อไม้
เอ็ดพึ่งวะนะ
ใส่กูขึ้นเนี่ยบ่เห็น
นู่น
ใส่
ขวามือนั่น
ขวาไหน
นั่น
เอ้ยลองไปจับเบิ่งโอ้พุ่นดอกบักใหญ่ลงคอด
ไหน
พูนโอ้จัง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 ขอดูแม่นบ่วะบ่แม่นบ่แม่นเพื่อน
งาน
เออเออฮักมึงมึงมุดเข้าหู้นั่นไปเลยเพื่อน ตรงไปบ่บ่ไล่พี่ไปไล่พี่
โอ้หุ่น
เออหน่อไม้มีเอามานำน้ำก็หลายเอาเหลือไปเออ
กินได้เว้ย
หึ
กินได้
เฮ็ดหยัง
ตรงนี้
<laughs> เฮ็ดหยังกินได้บ่รู้หมายความว่าจั่งใด
โอ้มันก็มีหนอนจอแล้วเนาะ
เอามาเอามา
โอ้เสือกูขาดไปแล้วเว้ย
เป็นหยัง
ถือเกาะ
เสียงรถบักใดมาวะเล็กน้อยคุมใดฮัลโหล
นี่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 จับ
เอ้ยนี่เลยใช่เลยทั้งยวงเลยปึ๊บเก็บมาเลย ใส่เลย ไป โอ้ทิกหน่อยบ้านใดมาเบิ่นรถครับเนี่ยฮะเขาออกหู้นี่บ่มุดต่ำๆก็สิเข้าไปได้อยู่มั้งเว้ยโอ้ยเออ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 น้ำคอนะครับผมมื้อนี้เฮาบ่ได้มาแค่สองคนนะครับผมมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการหาเห็ดนะครับผม
สวัสดีครับผม บริการกอล์ฟมาแล้วคร
ก๊อัฟบริการ
บ ครับผม
โอ้ย ทีมงานทางเซียนมากก็สบายใจเลยละไปวิธีการหาเห็ดมีบ่
มีครับ
เฮ็ดจังไดครับ
เราสิใช้สายตาที่เป็นสายตาระดับเซียน
อ่า
แนมไปคันเห็นสีขาวขาวแล้วบานบานข้างเทิงแล้วมีก้านลงมา
อืม
อันนั้นคือเห็ดครับ บางดอกก็สิเป็นสีเทาเทาหรืออาจสิมีสีเหลือง สีส้ม
อืม
เราก็สิแยกแต่ละชนิดออกไปอีกเทื่อ
อา
และผมก็แยกบ่เป็นดอกครับ ว่าอันใดกินได้กินบ่ได้ แต่ว่าผมรู้หาซื่อครับ
อืม กลับไปซะกลับ <laughs> กลับบ้านมึงซะหาคำคมหาเห็ดเนี่ย
เห็ด เห็ดใจสาเขาบ่รักดอก
เห็ดใจจ้ะคนละเห็ดอันนั้นมันเห็ด นี่ครับนอกนึงเห็ดครับ มาเอาลองขอด นี่อืมเห็ดทานครับสองดอกงามๆครับตระกูลเดียวกัน
อ๋อ ข้างในดำ
แม่นอุ้ยอุ้ยขี้เข็บแม่มเอ้ยนี่ครับเห็ดทานเถาครับเถาคือหมูกูใช่ปะอู้นี่นี่นี่แม่งเหยียบวะเห็ดทานไงโอ้โหจังจังมือนี่นี่ครับ
ๆอืม มาเป็นคู่
มาเป็นครูส่วนเราล่ะ
เป็นขี้ของเขา
เห็ดทานหลายเฮียจ้ะอู้อู้อู้ จัง
ดอกไงเหรอวะ
เอาขาเอาขาอันนี้เขานี่เลยเออยืนค้างมาวะยืนเอ้ย <laughs> จอมปลวกหัก <laughs> บาปแล้วมึงโดนแท้วะเอาเขามาพี่เคสคือหำไหม <laughs> ถึงสาวมิตร ดูพี่ไว้ก่อน
น
พี่ไม่เล็กนะครับ
ี่ ที่มีเลยครับ
เฮ้ย นี่เห็นเห็ดเลย กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
ไหน
อย่าเห็ดเลนมึงสิเห็นเห็ด โอ้โหสามสี่ดอกไอ้โอ้ยเพื่อน นี่มันดงมันเลยครับ
ใช่ครับ
เพื่อนครับ เห็ดใคร
นี่เห็ดใคร
นี่มันเห็ดใคร
โอ
โอ้โห
้
ดงเห็ดตัวเนี่ย เอาทั้งเทิงน้ำ
โหขึ้นขึ้นเครื่องอีก
อืม
อ๋อ
โอ้โหเต็มมือเลย
เดี๋ยวตาก่อน
ว้าว บอกเลยครับพี่น้องป้องปลายมันเหลือเกิน มาไป ไปหากบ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 โอ้คือได้ยินเสียงมันยิ่งวะมึงนัดเด็กเอ็นมาติบอกโอ้พี่น้องครับพ่อดงเห็ดทานครับตอนเนี้ยนี่ครับชัดเจนเห็ดทานเขามันสิภาพชัดมันสิดำสิเลย
อืม
อู้หลายแห่งเนาะโอ้พี่น้องครับ เบิ้งครับ ดอกใหญ่ๆบิ๊กบิ๊กโอ้โหพี่น้องครับ สมบูรณ์มากดอกนี่
อืมบ่แม่งแม่งเต็มเลย
แล้วใหญ่แห้ง เบิ้งให้พี่น้องชมเนี่ยหลังจากผ่านไปประมาณ
นี่ครับ
30 นาทีครับเครื่องกระตาใส่ใส่เฮ้ยชิบหายแล้วอุ้ยตาย
โอ้ย
เฮ้ยของแท้ปะนี่บ่แม่นมันเบียร์บ่มันเบียร์เพื่อนจะพากินกูซิมให้ก่อน
เดี๋ยวกินกินก่อน
อืมอุ้ยอุ้ยนั่นดอกหนึงตายแล้วเฮ้ยมันมีข้าวเหนียวติ มีข้าวเหนียวปะวะเฮ้ยโอ้ยอยากกินเสีย
เฮ้ย
อืมเฮ้ยข้าวเหนียวอือหือเศร้าแล้วกูบ่หาแล้วเฮ็ดใส่
อืม
ดี
ใส่
นั่นดีเกี่ยวบ่โอ้บ่แม่น
ไอ้เหี้ยกูย่างมาบักไก่เฮ้ยเบิ่งครับผม นี่แหละครับผม สายตาคนบ่แม่นพวกพานพวกเซียนแนมมึงเฮ็ดจังได๋ขวดพลาสติก เฮ้ย ของจริง
นี่ นี่ ปั๊บ นี่อีกไอ้คุณ
เฮ้ย แบบหลายเลยวะ
คุณเฮ็ดเฮ็ดน้ำหมากอยข้างล่างอีก คุณ แล้วก็พี่ จุ่มพี่
เฮ้ย ของจริง เฮ้ยน้องใหม่น้องบักใหญ่เลย
อี อ้าว
ทุกอย่างอ่ะ
ครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างไม่ครบอยู่อย่างเดียว สติ
อ่า
นี
นี่หน่อไม้ครับ
่ ของจริงนะครับ อันนี้น้องใหม่ยังเขาเอิด
หน่อไม้น้ำครับ
น้องใหม่น้ำอ๋อคันมันเป็นบ่มีน้ำกันน้องใหม่บ่มีน้ำ
วิธีเบิ่งเห็ดง่ายๆครับผม
อ่า
ซุมือนี้เขาทันสมัยแล้ว
อ่า
เขากดเข้าไปครับ
แล้วก็
เข้า Google
สแกนครับค้นหาครับ
ปั๊บ
เนี่ยครับคือเห็ดแดงกินได้ครับ
เห็ดแดง เห็ดน้ำหมาก เห็ด เห็ดแดงนา
อ่ นี่ครับเขาเรียกว่าการศึกษาและเทคโนโลยีมีความสำคัญมากๆไม่ว่าเราจะอยู่ในป่าในดง
ได้ครับ ควบคู่กัน
หรือเรากำลังเก็บเห็ดอยู่ ถ้าเราสงสัยว่าเห็ดนั้นคือเห็ดอะไร ให้เรากดเข้าไปที่
Google
นี่นะครับผม
นี่ไอ้
เฮ้ย อันนี้ของดีได้ด้วยนี่
เขาก็สิพยายามเอาเอามาทางโคนมันนะครับเด้อ
อ่า
อ่าอาจจะเหลือไว้นิดนึงหากมันเอาไว้ให้เป็นเสื้อเพาะต่อไปครับ
ดอกไงครับ ดอก โอ้โห
อืม
กันเฮายังสงสัยว่าเห็ดนี่คือเห็ดหยังอะก๊อฟ
เห็ดเหลืองครับ
เห็ดเหลืองนะครับ
ครับผม อันนี้เห็ดชมพูครับ
แดงแดง
ตัวนี้เห็ดม่วงครับ
อ่า
นี่ครับ
ดูตามสีครับ
ดูตามสีครับเขาสิจงหากมันไว้นิดนึงนะครับ อันหากพวกนี้ไหม เวลาเด็ดปั๊บมันสีอยู่จังสีแหละเห็นบ่นี่นี่เป็นหู
อ่า มันจะสิโพงไหม
นี่มันสีเป็นเสื้อเห็ดอยู่จังสีครับนี่เห็ดตัวนี้ไอ้ไอ้พ่อหูบ่มันกินได้บ่
อ่า สแกน สแกน
ตัวนี้ผมสแกนแล้วมันบ่ติด
แสดงว่ากินบ่ได้
หรือสิเก็บเก็บไปก่อน
เก็บไปก่อนก็ได้
เก็บไปก่อนเนาะ
แยกตา
ครับผม
บ่บ่เอากินได้ใส่นี่อ่า ตัวชั่วใส่นี่
ตัวชั่วใส่พุ่นบ่เดี๋ยวแยกไว้
อ่า เอ็ดใคร โอ้โห แบบเยอะเผาแล้วเด้ เห็ดนี่มันเลยกรอบ เห็ดใครครับกำลังสิเกิด แต่ว่าตอนนี้ยังแยกว่าได้ว่าเป็นเห็ดชนิดใดเด้อครับแต่นี่คือเชื้อมัน เห็ดไข่อะ
ไม่รู้อะพี่ เจอ
คุณดงเห็ดไข่ครับ ดงเห็ดครับ นี่ครับ เห็ดใคร อืม เด็ดหากมันกลับไป
ครับผมตอนนี้ก็ได้เต็มกระตาครับ ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
อ่าชั่วโมงกว่าๆมาเบิ่งผลงานครับ
ชั่วโมงกว่า ครับผม
หน่อไม้สอง
หน่อไม้สอง
ส่วนเห็ดเกือบเต็มตาครับ
แม่นครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดหยังครับ
เห็ดถ่าน
เห็ดเบื่อ <laughs> จังจังจังนี่นี่นี่สแกนเบิ่งเห็ดชั่วเห็ดชั่ว
คนน่านกินเห็ดแบบนี้ โปรดระวังด่วนหามส่งโรงพยาบาลสี่คน
เห็ดชั่ว
เห็ดชั่วครับ
เอาลงตาพี่ตาบ่ชั่ว
เนี่ยคือได้ออก คือได้ออกข่าวเถอะเนาะบัดนี้ นี่ครับผมเห็ดกินบ่ได้ครับ
อ่า
เฮ้ยทำไมกินไม่ได้เอาไปอบดู
อันนั้นสูบ
มักมักอันเนี้ยเมาเมา
ข่าวสดรายงาน
พบวัยรุ่นเข้าป่าหาเห็ด เผยนำมาประกอบอาหาร ดับอนาถสิบรอดหนึ่ง ประกาศว่านายสิทธิชัยรัตนวิชัย รอดแต่เพียงผู้เดียว
แล้วเขาจะไปงานศพ ขับมอเตอร์ไซค์สิบล้อวิ่งสวนทางมา ชนตายเหมือนกัน
แต่ตายแล้วฟื้น
ฝืนแล้วสิบล้อกลับมาซ้ำชนอีก เขาตายต่อ
ครับไอ้ผมตายก็ได้
ตอนนี้หันแม่นเฮาวัดเป็นระยะทางนี่เฮาย่างหอดสารกลางสีเกตเลยเด้นี่ บ่คือพวกมาหาเห็ดพ่อเม็ด
ถ้าเกิดว่าเฮาหลงป่าจังซี่มันมีวิธีหนึ่งครับ
อ่า
หนึ่งเลยตั้งสติ
สอง
สองซอยเด้อ
ว่าไงสุดเสียง
ซอยคอยนะ
เออคันบ่มีคนได้ยินเด้
ก็ห้องต่อไปครับถึงว่าเขาจะได้ยินมีเฮ็ดเบื่อครับ
อืม โอ้โหจะว่างามเนาะลายมันงามไหม
อืม
นี่ขาเป็นสองเปาะ
โอ้
อืม
อืมเดียว
อืมบ่มีโอกาสได้เกิดดอกมึงอู้นั่นนั่นนั่นแดงบอกไงเลย
เฮ้ย
พูดน่ะเห็ดแดงอะ
อุ้ยพุ่น
บูวิดอกนี่ไหม
โอ้ย
ของจริง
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 โอ้ my god
นี่นี่นี่ นี่พี่น้อง
นี่เลยนี่เลย
อืมแต่ทุกดอกเนาะมือสีเนาะมีแต่แกงแซ่บ
อืม เฮ้ย
อืม
อ้าวเน็ตชนิดนี้มันมีสรรพคุณยังไง
สรรพคุณคือกินแล้วอร่อยครับ ไม่เมา ครับผม
แม่นครับผมกินแล้วอร่อยไม่เมาเฮ้ย
ได้อีกแล้ว
ว้าว
โอ้ my god
พี่ไอ้อู้ดอกแบบนี้
โอ้
ไหน
นี่
เออหลายเลย
อันนี้อีกดอกหนึ่ง
เฮ
โบ้
ยเฮ้ยเขาเคลียร์บ่หน่อย
อุ้ยนี่ไง
นี่ไง
ไหน
อ่า
อ้าว
ตาดีได้ ตาร้าย
ไม่ได้
อ่า
นี่ไงครับ
โอ้โห ช่วงนี้ก๊อฟ top form ครับ
อันนี้อะไรจะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ เห็ดเบื่อครับ
อืม
ไรครับ
บู๊ยเห็ดนะ
นี่นะ
อืม
ยางผ่านมานี่แม่นเบัดปุ่นเป็นแถวอยู่
เอาผู้ใดหาเห็ดอยู่มาเด้อมาเก็บเอา อืม
โอ้โห
เป็นพันดอกพุ่นละพี่
อืมเฮ้ยเห็ดเพิงเห็ดเพิง
นี่นะครับ
อืม
เพิ่งเกิด
อืมเพิ่งเกิดเมื่อกี้เลย
โอ้เอาแล้วเว้ย
หมายถึงเห็ด
กูเนี่ย
เอาแล้วจอบปวด
ปวดหลัง
ไปสรุปผลงานบ่เฮาบานระว่างผ่านไป โอ้ ทางมาสั้นครับแท้ฮึบ โอ้ ชีวิต
โอ้
อย่าว่ามือนล่มนะ อย่าว่าล่มกิ่งนะ เอากระตาว่างไว้ก่อน เอาอย่าว่าล่มกิ่งนะ เฮ้ย อย่าว่าเถอะเว้ย เฮ้ย
ไอ้ระวังมืน
ระวังมือนล่มกิ่งลงไปอีกอย่าว่าเถอะเว้ย
ไอ้ไอ้ระวังตีลังกาลง
เฮ้ยอย่าว่า
ไอ้ไอ้ระวังตีลังกาสองตลบ
อย่าว่า เฮ้ย อย่าว่า
ไอ้ไอ้
เฮ้ย
เหมือน
ไอ้ระวังม้วนหนะ
ม้วนหนาม้วนหนาเฮ้ย เคยเห็นเด็กหน่อยบ่หูใหญ่บ่ นี่แหละ อ้าวเดี๋ยวมาสรุปผลนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับสามกระตาที่เตรียมมา
ครับผม
ไล่มาจากหน่อยมาหาไงนะครับ
โหนห้าเลย
นี่ครับกระตาเล็กสุดอาจจะไม่เยอะมากก็มีนี่ครับ เห็ดแดง
แดง
เห็ดอะไรไม่แน่ใจนะครับ เออตัวนี้เห็ดเหลืองว่ะโอเค
เดียง
นี่หน่อไม้นะครับตากลาง
น้องใหม่น้องใหม่
ส่วนที่พีคสุดครับ
ตายไง
ตาใหญ่เห็ดหลาย
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็ได้เฮ็ดมาหลายแล้วบัดทีนี้เราได้เวลาครับ เดี๋ยวเราสิไปแกงเห็ดครับ
อ่าเห็ดแกงเห็ดสูตรใดสูตรสูตร
ไปไปเฮ็ด แม่นครับ สูตรสูตรลาวๆครับใส่ปลาแดก
สูตรเล่าๆ อ่า
อืม
อยู่ไส
อยู่บ้านเพื่อนจอบครับ
โอเคครับไป
โอเคครับ ไปครับ
พอแล้วก็จวดสามสองหนึ่งไป
ไปไปไป
ตีงกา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 เอ้ยสุดยอดตีงกาตีงกาเฮ้ย โอเค เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดเมนูแกงเห็ดทั่วๆไปนี่ละก็คือ
ครับผม
น้ำยานางแกงทั่วไปแกงใส่ยานางแกงใส่ผักอีตู แต่ว่าพิเศษมื้อนี้มีผักติ๋วนะครับ
อืม ผักติ๋ว
อ่า มันติ๋วยังไงนะ
ติ๋วลิ้วติ๋วลิ้วติ๋วลิ้วติ๋วติ๋วลิ้วติ๋วลิ้วติ๋วลิ้วติ๋วตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดติ๋ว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 อ่า
นี่ครับผมตะไคร้อ่าแล้วมีอย่างอีก
ผักอีตูบ่
อ่าใช่แล้ว
ผักงิ้วผักติ๋ว
อ่า ผักเตียวผักเตียว
อ๋อโอเคผักติ๋ว
อันนี้ไม่น่าใส่นะ
เออ แต่มันเตรียมมา
อ่า ไม่เป็นไร เอาเอาไว้ใบกะเพราไม่น่าใส่
ใบกะเพรา เออ
อันนี้ก็ไม่น่าใส่นะหน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้ม
ใส่ใส่
อ่าเอาออก
ใส่ใส่ครับแซ่บหนึ่ง
ใส่ปะ ดีปะ
แซ่บบ่
อ่าข้าวสารใส่โอเคอ่ะตกลงอ่ะใส่ปะ
หั่นใส่โอเค
ใส่ครับ
เนาะข้าวสารใส่เนาะ
โอเค
ใส่ดีกว่า
ใส่ก็ใส่ใส่หน้ากูเนี่ย
โอเค โอเคโอเค
แต่ว่า
โอ้ย
ขาดบ่ได้เลยทีเด็ดต้องเป็นใบยะนาง
อ่า ใบยะนาง
อ้าว
ใบยะนาง
ยะนางเขามีอยู่แล้วครับผม คือต้มไปแล้ว อันนี้ก็มี
หอม
อ่าหอมดีสี
สีกอด
สีสะเกตอ่าหอมดีสีสะเกตพริก
สีเกตสีเกตครับ พริก
พริกมีสองชนิดครับ อันนี้เป็นเขาเรียกพริกอะไรวะอันนี้
พริกแดง
แม่นอยู่
สด
ครับพริกแดงพริกเขียว
อ่า อันนี้
พริกเขียวพริกเขียวสดนั่นแหละ
อ่าอ่า ขี้หนู
เออพริกอ๋อพริกขี้หนูบ่ใส่เออ
อ่า เฮ้ย
อืม
คนนี้เป็นคนที่กินหยังแล้วบ่เผ็ดเด้ กินพวกพริก
แม่น
อืม
พวกหยังนี่
เรามากินพริกคือหยัง
แข็งแข็งแห้งกินเป็นหน่วยก็ได้แท้
ไปนึงอ่ะ
อืม
เบิดถ้วยอ่ะ
อันนี้คือเม็ดเดียวเด้เม็ดเดียวนี่ก็คือ แค่แบบว่าเฮ็ดให้เขารู้สึก เฮ้ย อะไรโดนลิ้นนะ
อืม
อ่า
อืม
คันสองเม็ดนี่ปุ๊บก็สิเริ่มมีความรู้สึกมากขึ้นอ๋อมันมีความซู่ซ่าของพริก
อืม
แต่คันสามเม็ดอ่ะสามเม็ดนี่เขาก็สิเริ่มโอเคขึ้น
อืม อืม
อ่า แต่คันพีคสุดของเขาก็คือกำหนึ่งครับ
อืม
อู้บ่เชื่อดอกอู้บ่เชื่อดอกบ่เชื่อบ่เชื่อ
กำหนึ่งสามารถเขากินได้สิมึงเชื่อปะ กูก็บ่เชื่อ
อืม
อืมสามารถกินได้เบิด นี่
นั่นน่ะ
แล้วสิบ่มีอาการครับ
อืม
นี่ถ้าเบิ่งเลย อ่า นี่เห็นปะ
บ่เผ็ด
บ่เผ็ดครับ
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
บ่เผ็ดสีหน้าแบบนี้บ่เผ็ด
อืม
อืม
อ่า
อ๋อครับครับครับ
ก็คือเอาเครื่องพวกนี้นะครับผมขั้นตอนต่อมาก็คือต้องตำตำเสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นแบบนี้
ตำ ครับผม
อ่านะครับผมคือมีคนตำให้เราแล้วเราก็เลยจะจะไม่ตำให้ดูนะ หรือว่าทำตำให้ดูแบบเร็วๆนะครับทำให้ดูแบบเร็วเดี๋ยวหลายคนจะไม่รู้ว่าการตำที่จะทำให้อาหารอร่อยต้องตำยังไงนะครับ
อืม
โอเคครับ พอครับผมพอเลยครับ แล้วให้มันออกมาเป็นประมาณนี้ครับแซ่บเพราะแซ่บนี่ขึ้นอยู่กับการตำที่ได้ความละเอียดซ้ำนี่นะครับตำหยาบๆครับตำหยาบๆตำยังไง
ไอ้เหี้ยสัตว์
แน่เห็นไหมนี่ตำหยาบๆตำแบบสุภาพครับ
หยาบ คุณสัตว์คุณเหี้ย
โอเค ให้เขาไป <laughs> อ่ะเครื่องปรุงไม่ยังเนี่ยก๊อป
เครื่องปรุงก็มีรสดีครับเกลือครับผมแล้วก็ผงชูรสครับ
อ่า อ่า
ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึงน้ำปลาแดกครับให้มันนัว
แมนมันจังสีแสบจังสีนัวนะครับผมพริกนะครับ เราจะใส่ลงไป
ใส่ไปแล้วเหรอ
อ่า
อ่า
ปึ๊บต่อไปปรุงนะครับผมเฮาสีใส่เห็ดสุดท้ายปรุงนี้ก๊อปบริการเป็นคนปรุงสูตรบ้านก๊อปเลย
ได้ครับผม
อ่ะใส่หยังซ้ำใด
ครับผงชูรสครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
อืม
รสดีครับผม
ต่อไปครับ อ่า การใส่รสดีใส่อ่าชูรสนี่ต้องกะปริมาณไหมครับ
เอ่อเดาเอาครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปครับ
เกลือนี่ไม่ต้องเยอะครับ เดี๋ยวจะเค็มมากครับ
ครับ
ใส่ไปครับเพราะว่า
โอเคครับ
เราจะใส่น้ำปลาร้าครับผม
อ่าทำไมถึงใส่เกลือน้อยครับ
ก็เดี๋ยวมันจะเค็มครับ ก็เลยใส่น้อยครับ
ครับผมข้ามไปที่น้ำปลาร้าเลย
น้ำปลาร้าเราจะใส่หนึ่งฝานะครับ
อ่า ครับ เหมือนมึงเทผ่านฝาเฉยๆครับ
ครับผมใส่หนึ่งฝาครับ
ครับผมโอ้
ลูกโดดครับ นี่ครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เห็ดแล้วก็รอเย็นแล้วค่อยชิมก็ได้ครับ
ลูก อืม ครับผม เย็นหมายถึงว่า อ่า น้ำเย็น
ก็ตอนเย็นครับ
นี่ ลงเบิดเลยก็ได้เพื่อน สมกับที่เฮาไปหาโอ้คือห่อนเนี่ย
โอ้
เราจะไม่คนนะครับ ให้เน็ตมันยุบลงไป
ยุบลงไปเอง
ยุบยุบยุบอ่า อันนี้หน่อไม้ส้มนะครับ ใส่ลงไป ที่นี่เฮาสิทิมไว้รอให้เห็ดยุบก่อนนะครับผมเฮาคอยสิใส่ผักอีตูแล้วก็ผักติ้ว
ผักติ้ว
อ่า นี่ครับ เริ่มแล้วครับ หืมลูกโดดหน่อยเป็นหน่อยเนาะ
อืม ได้ยัง
ความความนัวพอดีแล้ว ความหอมยะนางพอดีแล้วไอ้ว่าโอเคเลย อ่ะโอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะใส่รสดีก่อนนะครับเมื่อกี้ยังบอกว่าโอเคอยู่เลย เดี๋ยวเราใส่ผักอีตูเลย ใส่ผักสุดท้ายเลย ส่งกลิ่นหอมหวนลั่นจวนใจ อ่า
ส่งกลิ่นหอมหวนลั่นจวนใจอยากวิ่งการใบ
ผู้เฒ่าว่าขันแม่นเฮ็ดกับเขาวแล้วฮ้องเพลงนี่ได้เมียเฒ่าเลยมึง
ฮะ เป็นหยัง เอ้าจากนั้นกูก็ได้เมียเฒ่าเดียว
โอเคอันนะที่เหลือแล้วก็ใส่ผักติ๋วอ่า
พอเขาหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาแต่ยอดเอาแต่ยอดมันสิขมเออเอาใบอ่อน
สุดยอดบ่
เคยเฮ็ดกับเขาวบ่นี่
บ่
โอเครายการอาหารที่หนึ่งสตรีผสมประกอบ <laughs> สองบ่เคยเฮ็ดกับเขาวโอเคผักติ้วเรียบร้อยผักติ้วนี่มันสิเฮ็ดให้เกิดความเปรี้ยวนะครับผมเป็นสมุนไพรขับถ่ายดีครับผม
แทนแทนแทนว้าว
เรียบร้อยครับ
เป็นตากินครับ
ครับผม ชิม
อืม อร่อย
อ่าดูดาวจัดเลยครับ
อ่าโอเค น่า
อืม
ดอกอูมอูม
ดอกอุงอุงอ่า
น้องบูมอืม
อืมซ้ำนี้
แม่นเฮ็ดหรือยังวะ
ดอกดอกเห็ดดอกเห็ด
เออ
ฮึบ
อืม
อืม
กดพวกของแม่งจัดเลยวะ
อืม
มันเอาไม่ดีวะมันเห็นไงไปบ่วะเอาโอเคอร่อย
แกก๊อบก๊อบนี่เห็ดทานต้มแล้วมันจะเป็นสีดำคือทาน
อร่อย ไม่ทาน แม่น
เขาก็เลยเรียกว่าเห็ดถ่านนะครับ
อืมอืมแซ่บเฮ้ยค่อยๆค่อยๆกินค่อยๆกินค่อยๆเฮ็ด
อืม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 
ว้าว
รอเบิ่ง
สดน้ำก็รู้แล้ว
เออเขาคอ
มามากินแกงเห็ดเหมือนกันนะครับผม
มาเด้อครับ
มาครับ
ขออนุญาตแซ่บครับ
ครับผม
นะกินเฮา
มา
ตะกล้องก็มามา
ผู้ใดล้างเห็ดวะ
อืม
ล้างเห็ดดีแห้งเอา
อืม
ปกติมันสิมีซ่าจังหน่อยนี่บ่มีเลย
อืม
ไม่มี
อืม
อื้อฮ้อนอืม
อื
มึงลองกินอันนี้เบิ่ง
ม กินถึงใบผักอีตูว่ะ
ลูกโดดเป็นจั่งใดเนี่ยมื้อนี้ได้ไปเก็บเห็ดได้ไปตั้งแต่ไปเก็บเห็ดแต่เช้าตื่นตั้งแต่จักโมง
ตื่นตั้งแต่ตีห้า
อ่ะเป็นจั่งใดในความรู้สึก
เป็น รู้สึกว่ามื้อนี้ขยันขึ้นครับ เราบรรยากาศดีนำยามยามเช้านะบรรยากาศในป่าในหยัง
อ่า อ่า
ได้ออกกำลังกายส่ำได้ย่างออกกำลังกายครับมื้อนี้
อ่าครับนี่
ครับ กินต่อ
เห็นเห็นหยังแหน่เห็ดที่ไปเห็น
อ๋อ เห็นเห็ด เห็นเห็ดเหลือง เห็ดถ่าน เห็ด เห็ดแดง
อ่า
เฮ้
แล้วเป็นจั่งใดครับก๊อฟบริการได้มาแจมนำครัวไทบ้านมื้อนี้ไปเก็บเห็ดไปหยังไปจั่งใด
ก็ปวดหัวนิดหน่อยครับผม
อืม
อืม
แล้วก็แซ่บครับ
อืม
อืม
แล้วก็ข้าวก็แซ่บครับ
อืม
แซ่บทุกอย่างคือแซ่บเบิดเลยครับ
ช่วงเก็บเห็ดอยู่ไส <laughs> ไปเก็บเห็ดแหมบรรยากาศการไปเก็บเห็ด
ฮะ อ๋อ บรรยากาศ
อ่า
บรรยากาศก็เป็นบรรยากาศที่ดีก็มีแดดที่ออก แล้วก็คาดว่าฝนสิตกแต่ว่าบ่ตก
อืม
อืม
ตอนนั้นน่ะคิดว่าฝนสิตกก็เกือบสิเปียกแล้ว
อืม
แต่ก็บ่เปียก
อ่า
ก็ได้เห็ดมาหลายครับ
อืม
ครับ
อืม
ตูตาดิเป็นจั่งใดคือบ่เห็นตอนเก็บเห็ด
อ่ะครับผม กูจะไปเก็บเห็ดกับมึงอะนะตอนแรกอะ
อ่า เห็นลองขอโทรหาอยู่ตั้งแต่เช้าเลย
น้ำมันหมด น้ำมันหมดก็เลยไปได้ไปเห็ด ได้มีโอกาสได้เจอน้องชายไม่ได้เจอกันนาน
อืม
อ่า
แต่หลายคนอาจจะบอกว่านี่น้องผมเด้
แม่นครับ
อืม
นี่นี่คือน้องน้องฮักเลยแต่กี้อยู่น้ำกัน
อ่า
อยู่น้ำกันหากินน้ำกันอยู่อยู่น้ำกันเนี่ยอยู่ใจข้างหลังอยู่หลังบ้านจะมึงก็เห็นนี่น้องน้องแท้ๆเลย
อ่า อืม อันนี้น้องหักอยู่แต่ว่ามึงถามมึงว่าน้องอะหักมึงบ่
อันนี้ก็อายผมเพื่อนครับอายผมครับ
อ่า
หาได้
อืมเออ
ครับ
ปกติครับ
นี่เด้อายหักบ่
ฮะครับผม
ครับกอดกันครับ
อ๋อเออ
รักกันรักกัน
โอ้เอ้ยฮักฮักฮักกูบ้างฮักกูบ้าง
เออเออ
เอาบักห่านี่
อายกับอายฮักผมเพื่อน
มึงระวังกูระแวงเลย กูพูดจะออกขวาหรือออกซ้ายโอเคนะครับผมก็ต้องขอบคุณ
ครับผม
นะครับสีสันความสนุกมวลซืน
ครับผม ครับผม
ความเป็นหมู่เป็นพวกความเป็นน้องเป็นพี่นะครับ
อืม
ขอบคุณน้องก๊อฟบริการนะครับผมจากทีมงานเส้นลังอ่าฝากด้วยเส้นลังเส้นลังสตูดิโอ
เตียนหลังสตูดิโอ
ไปรับชมได้เทปต่อไปไปเห็นยังก็
จำไม่ได้ครับ
จำบ่ได้ครับผมว่าทายหลายสต็อกแล้ว
อืม
ก็
เขามีสต็อกขามปีเลยนะครับผมแม่นบ่
อืม
เดือนเดียวครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณตูตะนะครับผมเอ
ครับผมครับผมช่วงนี้ว่างยาวๆจนถึงสิ้นปีนะครับ จ้างได้จ้างเลยฮะ
บอกใคร
บอกกูเองเลยฮะ
ตอนนี้ตอนนี้เห็นยังอยู่ครับอ่า
เห็นบอก ครับผมตอนนี้นะครับก็เอ่อตัดผมไปด้วยแล้วก็เล่นดนตรี
อ้าวเดี๋ยวมีเรื่องดนตรีนะ
ครับ
แน่นครับ
ขอบคุณทุกคนคือเก่านั่นแหละที่รับชมรายการครัวไทบ้านนะครับผมมื้อ
ครับผม
ครัวที่บ้าน
นี้ก็พิเศษมีพี่ๆน้องๆมา ผมว่าความสุขความมวลซืนหรือความอร่อยของรสชาติอาหาร มันก็เป็นเพียงแค่รสชาติ แต่ว่ารสชาติที่มันได้สัมผัสอย่างรสชาติได้กินกับหมู
อืม
รสชาติที่ได้ไปหาเฮ็ดน้ำกันนี่
ครับ
คือรสชาติที่จะอยู่ในความทรงจำของเฮา
อืม
อาหารนี่เฮาเฮ็ดแซ่บซำได้ก็ได้ไปกินภัตตาคารหรูๆก็ได้
ครับ
แต่ว่าบรรยากาศที่เฮาได้มาพอกันได้เฮ็ดกิจกรรมร่วมกันสิบางทีบ่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเพราะว่าเทปหน้าก็อาจสิบ่ได้มาเด้
ครับผม แม่น
มันอาจจะป่วยเรื่องติดงานติดงานอ่า
อ๋อ อ่าติดงาน เออบ่แม่ยังน้องก๊อฟนี่บางทีก็ติดงานต้องไปถ่ายเต้นลง
นั่นอาจจะยันเช้า
ครับ
เต้นหลังไงเออมันก็เลยจังซี่ก็เลยรู้สึกว่า EP นี้พิเศษนะครับผม
เสร็จ
บ่เพียงแต่รสชาติอาหารหรอกเป็นรสชาติความกลมกล่อม
ครับผม
ก็ขอบคุณนะครับผมที่ยังชมยังเชียร์กัน คือเก่าผมจะลืมคอมเมนต์นะครับผมอ่ากดไลค์กดติดตามกดแชร์ในช่องไทยบ้านนะครับผมสำหรับรายการคนไทบ้านมื้อนี้เนาะพวกเฮาสี่คนต้องกล่าวคำว่า
กดไลค์กดติดตาม ครับผม
ตัดตะแลตัดตัดตะแลตัดตัดตะแลตัดแท
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วดังไป
แท